ส่วนของมุมในส่วนโค้งของวงกลมและส่วนโค้งที่รองรับมุมนะคะ อ่ะ เขาให้กำหนดให้วงกลม O มีมุม เอ เอฟ บี รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ บี และมุม ซี อี ดี รองรับด้วยส่วนโค้ง ซี ดี นะคะ โดยที่ส่วนโค้ง เอ บี และส่วนโค้ง ซี ดี มีความยาวเท่ากัน อ่ะ เขาต้องการพิสูจน์ว่ามุม เอ เอฟ บี จะเท่ากับมุม ซี อี ดี หรือไม่นะคะ พิสูจน์สร้างมุมที่จุดศูนย์กลางมุม เอ โอ บี อ่ะ เป็นมุมนี้นะคะ เอ โอ บี อ่ะ แล้วก็และมุม ซี โอ ดี ก็คือมุมนี้นะคะ ชึบ เนื่องจากมุม เอ โอ บี จะเท่ากับสองเท่าของมุม เอ เอฟ บี อ่า เพราะว่ามุมที่จุดศูนย์กลาง ศูนย์กลาง มีขนาดเป็นสองเท่า ของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน อ่ะ อืม และจะมีในส่วนของมุม ซี โอ ดี จะเท่ากับสองเท่าของมุม ซี อี ดี ด้วยนะคะ เหตุผลก็เพราะว่ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเป็นสองเท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน อ่ะ แสดงว่าทั้งสองอย่างนี้คือเหตุผลเดียวกันนะคะ อ่ะ ชึบ ต่อไปอีกอันก็คือเนื่องจาก มุม A O B จะเท่ากับมุม C O D อ่ะ มุม A O B ตรงนี้จะเท่ากับมุม C O D อ่ะ ตรงนี้นะคะ เหตุผลเพราะอะไร ผลเพราะว่า ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากัน มุมที่จุดศูนย์กลาง อ่ะ มุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้น ส่วนโค้งนั้น จะมีขนาดเท่ากันด้วย อืมดังนั้น สองเท่าของมุม A F B จะเท่ากับสองเท่าของมุม C E D นั่นคือ มุม A F B จะเท่ากับมุม C E D อ่ะ ตามที่โจทย์ต้องการ